ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะวันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของปู่ลึกลับนะคะท่านผู้ชมปู่บอกว่าผีแม่ลูกอ่องมาบอก3ตัวเม็ดเดียวนะคะจะเป็นตัวไหนนะคะไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะไปเดี๋ยวไปฟังแนวทางของปู่ลึกลับกันเลยนะคะ
ครับกราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับโอ้ยอันแนวทางของปู่ FC พ่อแม่พี่น้องทางช่องนี้รอกันเยอะมากเลยครับปู่
เออ
ครับวันนี้ก็เดินทางมาจนถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับปู่
โค้งสุดท้ายบาทนี่บ่ได้เอาอีกแล้วเด้อบอกญาติโยมนะ
ครับปู่
ก็อันเอวินเขาโทรมาว่าเขามันช่องไหนเขาโทรมาถามปู่อยู่ว่าเขาเปิดหาบ่พอ
อ๋อครับเปิดหาคลิปปู่ใช่ไหมครับ
เออ
เปิดในช่องนิวพารวยนิวพาโชคแล้วก็น้องพารวยครับปู่
ที่ได้บอกญาติโยมมาบุกคดเข้าไปแล้วยังไม่เจอนิวพารวยน้องพารวยเนาะ
ครับผม ครับ
เขาโทรมาถามปู่เยอะเลย
ครับปู่ก็อันพิมพ์ไปปู่ลึกลับนี่ก็เจอเลยครับปู่ <laughs> ครับตอนนี้ดังมากเลยครับปู่ใน
เดี๋ยว
YouTube ครับ
ปาดโทษ
<laughs> ครับ
ตอนนั้นปุกกับมัน บอกเขาเจ้าบ่บอกญาติโยมบ่ว่าอันงวดนี้เป็นมันเก้างวดงวดที่เก้านี่
ครับปู่บอกครับปู่
บอกอย่าไปเล่นหนักเด้อเพราะว่างวดนี้เป็นงวดที่เก้าปู่กัน ย่าน
ครับครับปู่
อยู่
ครับ อืม
เล่นพ่อหอมปากหอมคอ
ครับปู่
อย่าไปเล่นให้มันมากนัก
ครับ
แต่ว่างวดนี้เป็นงวดโค้งสุดท้าย
ครับปู่
เพราะที่เน้นเด้อเน้นคือเน้นหลักๆก็คือ459แล้วก็507 เน้นหนักสองคู่
อื ม โอ้ครับปู่
นอกนั้น ตัด แต่ที่ให้เดิมๆนะให้งวดแรกนะ
ครับปู่
309อย่าตัดทิ้งนะ
ครับครับปู่
บอกญาติโยมอย่าตัดทิ้งเด็ดขาดเลยถ้าซื้อลอตเตอรี่ได้ก็ซื้อทิ้งเอาไว้
อืม ครับปู่ อืม
กบนี่เพราะว่ามันต้องเป็นเก้าอยู่แล้วล่ะกบเนี่ย
ครับปู่ อืม
ตายมันต้องเป็นศูนย์เลยมัน ต้องศูนย์น่ะ
โอ้ปู่ฝันเห็นกบใช่ไหมครับ
กบมันตาย ฆ่างูเลย
อืม
ตัวใหญ่
อ๋อ
เพราะว่า ถ้าทายไม่ผิดนะคาดว่าจะเข้าตามตัวแรกๆนี่แหละ
ครับครับปู่ อืม
309เนี่ย
ครับปู่เหมือน
กูไอ้กบนี่มันตายมันก็ต้องเป็นศูนย์
ครับปู่ อืม
กบนี่ก็9เนาะคิดว่าต้องเป็น9
ครับปู่ ครับเหมือนในงวดที่ผ่านมานะปู่เนาะ962นี่ก็เป็นตัวเลขที่ปู่ให้มาเลยงวดก่อน
นั่นแหละตัวแรกๆที่คำแรกๆที่ผีแม่ลูกอ่อนให้นะ
ครับ
นี่ก็คำแรกๆแม่ลูกอ่อนเนี่ยนี่
โอ้ครับปู่
นี่แหละตัวนี้แหละ
ครับครับปู่
ปู่ยึดมั่นเอาไว้แต่มันมาหลังๆอ่ะ มาหลังๆมันก็มาบอกเสริมเนี่ย5 4 5 9 แล้วก็507
ครับ อืมอันนี้คือ507นี่คือล่าสุดเลยใช่ไหมครับปู่
ล่าสุดแล้วโค้งสุดท้ายแล้วตีเป็นโค้งสุดท้ายเลืย
อ มครับครับปู่
507นี่
อืมครับแล้วเพื่อนได้บอกอะไรไหมครับปู่
ไม่ได้บอกอะไรมีแต่ต้องการโอ่งน้ำ
โอ้ครับ
เขาจะเอาขึ้นไปไว้ถึงบ้านไม้เขา ขี้เกียจเดินลงมา
อ๋อครับ
หลังเล็กๆแต่มันเป็นหลังใหญ่ของผี
ครับครับปู่ อืมครับก็มีอันพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนี่ยโทรมาขอเบอร์กับแอดมินแอดมินก็เลยให้เบอร์แม่ชีไปครับบอกว่าอยากจะเป็นเจ้าภาพองค์น้ำนะครับ
หมด ขอโมทนาบุญนำ
ครับครับ
ขอโมทนาไอ้บุญด้วยเด้อ FC เอ้ยขอให้
ครับ
รวยยกช่องไปเลยเด้องวดเนี่ย
ครับสาธุครับปู่ครับ
เอา ให้ยกช่องไปเลย
ครับปู่
เมื่อคืนก็
อืม
เอ็ดมินเอ้ยเล่าเหตุการณ์ที่ปู่ฝันให้ญาติโยมฟังเลยเด้อ
ยังไงครับปู่
459
ครับ
เขาเอาไปเสี่ยงดูเขาฝันเห็นนาข้าวไหม
โอ้ครับปู่
เห็นนาข้าวแล้วก็กบ เขาไปจับกบกบก็ตาย
อ๋อครับ
ไอ้น้ำประมาณ นิดนึงได้เขาไปหากบอยู่ นาข้าว
ครับครับปู่
ได้จะกบตาย
อ๋อครับ
ศูนย์นี่เพราะว่ามาแรงที่สุดละศูนย์เนี่ย
โอ้ครับปู่
นี่ต้องเข้าศูนย์นี่ต้องมา
อืมครับ
ที่ไหนเขาฝันเป็นหน้าเข่าก็คือตัวนี้
ครับปู่ อืมอาจ
ไอ้ส่วนนั้นมันอาจจะเป็นตัวรองเรา
ครับปู่ อืมเพราะว่าวันพระนี่รู้สึกว่าเลขจะออกตรงกับวันพระนะปู่งวดที่จะถึงครับ
ช่วย
วันพระมันจะมีศูนย์ใช่ไหมครับปู่
วันพระ นี่วันพระนี่มัน ไม่แน่นะที่มีอาจจะศูนย์เข้า
ครับ ครับปู่ อืมแต่ว่า
มันจะมา ถ้าเป็นวันพระนะมันจะมีหก มีหก มีศูนย์มีเจ็ด
อ๋อครับ
นี่แหละสามตัวนี่แหละ
ครับปู่
ถ้าเป็นวันพระนี่เนี่ย
ครับครับปู่ อืมหรือว่าอาจจะเป็นอัน07ที่ผีแม่ลูกอ่อนบอกมาล่าสุดก็ได้เนาะปู่เนาะ
นี่แหละผงสุดท้ายของเขาละ
อืม
มันเป็นโค้งสุดท้ายของเขาเลย
ครับปู่ อืมครับขออันนี้ขออนุญาตถามปู่หน่อยครับ ปู่ได้เอาแนวทางตัวเลขทั้งหมดเนี่ยไปเสี่ยงยังครับปู่
ไม่มีเวลาจะเสี่ยงเลยแต่ว่ารู้สึกว่า ปู่ดีใจนะ
อ๋อครับ
เป็ นดีใจเป็น เสมอสว่างจิตใจเบิกบานดีเยอะ
อ๋อครับปู่
นี่เฉพาะเลขสองชุดเนี่ย
ครับปู่
เลขสองชุดนี่ก็คือ507แล้วก็459
อืมครับ
มีสองชุดนี่แหละนอกนั้นตัดออกไปเลย
ครับครับ
ให้ไอ FC เราเล่นแค่3ตัวเนี่ยหลักๆเลย
ครับปู่ ครับแล้วก็309นี้ก็อย่าทิ้งนะครับใช่ไหมครับปู่
อย่าพึ่งทิ้งอย่าพึ่งทิ้ง
ครับ
อย่าพึ่งทิ้ง
ครับมันจะเหมือนกับรอบก่อนเนาะ
ใช่ถ้าเราตัดออกไปถ้าเกิดมัน ถลาออกมาเนี่ย
ครับ
หายแล้วจริงไอ้ญาติโยม มันนี่
<chuckles> ครับ
พากันร้องห่มร้องไห้เนี่ยมันออกมาเนี่ย
ครับ อืม
นี่แหละ
ครับ
พยายามบอกญาติโยมเขาเล่นก็เล่นแค่3ตัวนี่แหละ2คู่นี่แหละ 2 ชุด
ครับครับปู่ครับ
เป็นโค้งสุดท้าย
อืมครับอันขออนุญาตถามปู่หน่อยครับ
ว่า
ผีแม่ลูกอ่อนนี่ เพิ่นได้บอกไหมครับว่าต่อไปนี้จะให้กี่งวดครับปู่
อันนี้เป็นงวดที่ 9ถ้ามันเข้างวดนี้ก็
ครับ
อีกงวดนึงเป็น10งวด
อ๋อครับ
หลังจาก10งวดไป เริ่มนับใหม่ถึง8 งวด
อ๋อ ครับครับปู่
ยังอีกงวดนึง
ครับ
มันยังค้างคาใจผีอยู่
ครับครับปู่
ถ้าเข้า งวดที่9เนี่ยก็ถือว่า ดีอีกงวดนึง
อ๋อครับ
เป็นงวดที่ 10แล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่
ครับ ครับปู่
หนึ่งถอยหลังอะไรนี่
ครับ
เขาได้8งวด
ครับ
ตามที่เขาบอกมา
อืม อ๋อครับปู่
เขาให้คำมั่นสัญญาปู่อยู่ว่า8งวด
ครับ
ถ้ามันเข้าตลอดนะ8งวดเนี่ยรับรองว่า ใครที่มีหนี้มีสินนี่คาดว่าหมด
อืมครับปู่
แน่
ครับครับปู่
ขอให้มันเข้าตลอด
อืม
8งวดเนี่ย
ครับ
คิดว่าจะ พอหอมปากหอมคอกับญาติโยมอยู่เด้อเอ็ดมิน
ครับปู่
ถ้ามันเข้ามาตรงๆเนี่ย
อืม ครับครับ
คิดว่า ถูกแน่
ครับถ้างวดนี้ก็3ตัวนี่พ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็
FC นี่จะได้ปลดหนี้ปลดสินกันเยอะมากเลยครับปู่
ใช่ใช่ใช่ปู่ก็ได้จะภาวนา
ครับ
อยากให้มันเข้า
ครับ
แล้ว
อืม
ปู่ไม่หวังอะไรมากมาย
ครับ
มีแต่ให้อย่างเดียวปู่ดิ
ครับปู่
เพราะว่าให้ญาติโยมไปใช้หนี้ใช้สินเขาให้มันหมดไป
ครับ
มันจะไม่ได้ไปใช้อยู่ในนรก
อืมครับปู่
โอ้แต่จะใช้กรรมหมด มันไปผุดไปเกิดง่ายเลย
ครับครับปู่
ที่สินเขา
อืมครับ
ไอ้ที่เขาฝันว่านาข้าวเนี่ย เรียกตัวนี้เด้อแต่
อืม
507ยังไม่ได้ฝัน
ครับ
แต่บางคนก็ว่าเขาเอาของเอาอะไรมาให้เยอะแยะเด้
อ๋อ
507นี่
ครับครับปู่
เทียบเท่ากับ459เทียบเท่ากันเลย
อืม ครับปู่
สองชุดนี่ มีของเข้ามาถวายนั่นเยอะ
อ๋อครับปู่
เหมือนกันเลย
ครับครับ
แต่มันมาแปลกตรงที่ว่า เขาเห็นนาข้าวเขาไปจับกบ
อ๋อครับครับ อืมครับอัน
ไปทางไหนก็มีแต่กบไปทางไหนก็มีแต่กบทางนั้นมีแต่ตัวใหญ่ๆ
อืม อ๋อครับครับปู่
คาดว่า มาแล้วล่ะ
อืม
มาแล้วไม่รู้จะคู่ไหนนะ
ครับ อืมครับครับปู่
แต่ปู่คิดว่าต้องเข้าอ่ะคู่ใดคู่หนึ่งล่ะ
ครับครับปู่
ไม่ล่างก็บนล่ะ
อืม
เอ็ดมินเลย
ครับปู่สาธุครับปู่ครับ
เอ็ดมินฝาก FC แล้วด้วยให้เล่นแค่2บรรทัดนี่
ครับปู่ อืมอันแต่ว่ามีแต่คนอื่นใช่ไหมครับฝันแต่ปู่ยังไม่ได้ฝันใช่ไหมครับ
ยัง
อ๋อครับผม
เป็นนิมิต เป็นนิมิตอยู่อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับครับปู่อืมขออนุญาตถามปู่หน่อยครับอันที่ว่าผีแม่ลูกอ่อนเพื่อนมาบอกนี่เพื่อนมาบอกในลักษณะแบบไหนครับปู่
นะ ก็มาแบบจูงลูกมันมาแหละมานั่งคุย คล้ายๆกับมัน เขาในนิมิตฝันของปู่นะคล้ายๆกับมันจูงลูกมาน่ะมาคุย
อื
มาก็นั่งอยู่ที่เดิมเนี่ยศาลา
ม ครับ ครับ
ไอ้ศาลาพักศพนั่นนะอันเอ็ดมิน
อ๋อครับ
นั่งอยู่นั่น
ครับ
ศาลาพักศพ
ครับ
ทางซ้ายมือแล้วก็เป็นเมม
ครับปู่
แล้วถัดต่อไปก็เป็นต้นยางใหญ่
ครับ
นั่นแหละ
อืมครับครับ
รู้สึกว่าคุยกับปู่อยู่ คุยเรื่องที่ว่า เมื่อไหร่จะได้องค์อ่ะ
อืมครับปู่
เมื่อไหร่ เขาทวงติดอยู่ตลอดเด้อองค์เลยเด้อ
อืม ครับครับปู่
โอ้ยจะได้ถวายวันนั้นนะโอ้ย คงจะดีใจอันนี้มันคิดว่าเรา แต่ปู่ก็บอกว่าไม่โกหกจะหาให้ได้
ครับปู่
ให้ลูกใจเย็นๆก่อน
ครับปู่
ที่จริงแล้วไอ้หวยมันออก ให้หวยมันออกก่อนปู่จะซื้อให้
ครับ ครับปู่
มันก็บอกว่าถูกแล้วนะ
โอ้ถูกแล้ว อ๋อครับ
มันก็บอกว่าถูกแล้วเนี่ยถามอะไรมากมาย
อืมครับปู่
ก็เลยไม่อยาก ปู่ก็เลยไม่อยากจะซักมันต่อไปมันก็บอกว่าถูกแล้วถูกแล้ว
อืมครับปู่ อืมก็คือว่าหลังจากบวงสรวงนี่กำลังผีแม่ลูกอ่อนนี่ดีมากเลยใช่ไหมครับปู่
ก็ยังไม่แข็งพอก็ยัง เงื้องะอยู่นะ
อ๋อครับ
ปกติต้อง หลังจากเราบวงสรวงเสร็จแล้วในประมาณสักอาทิตย์นึงอ่ะนั่ง
ครับ
ดีที่สุดเลย
โอ้ครับ
เพราะว่าอันนี้ พอบวงสรวงเสร็จปั๊บเราก็นั่งเอามันตั้งตัวไม่ติดผีอ่ะ
อ๋อครับ
มันยังสับสนวุ่นวายอยู่
ครับครับปู่
นี่ปู่คิดว่า จิตมันสงบแล้วมั้งมันมาบอก507เนี่ย
อืมครับปู่มาบอกนานหรือยังครับปู่
เฮ้ยเมื่อวานนี้
โอ
มาเมื่อวานเนี่ย้
ครับครับปู่
ตื่นนี่แหละมา
อืมครับ
ปรากฏกายว่าได้นั่งคุยกับปู่อยู่
ครับปู่
มันก็ทวงเอาแต่โอ่งน้ำบอกโอ่งน้ำอยู่ด้วย
<chuckles> โอ่งน้ำเอาไปทำอะไรครับปู่
มันจะเอาไปใส่น้ำ
อ๋อครับ
อาบ
อ๋ออาบน้ำ
โอ่งใบเล็กๆนี่ถ้าเรา
อืม
เอาให้มันเนี่ยมันจะเป็นโอ่งใหญ่มังกรเลยนะ
อ๋อครับครับปู่
โลกเรากับโลกเขา มันไม่เหมือนกัน
ครับ
เราอยู่คนละพิภพเนี่ยเดี๋ยวนี้เอ็ดเบน
อ๋อครับปู่
พิภพนี้ก็คือมนุษย์
ครับ
พิภพข้างหน้าก็คือผี
ครับ
มันไม่เหมือนกัน
อืมครับปู่
คนละพิภพ
ครับ
เพียงแต่ว่า มันมีจิตวิญญาณเท่านั้นแต่คนเรา มีทั้งจิตวิญญาณมีทั้งตัวตน
ครับ
นั่นแหละมันแตกต่างกันตรงนั้น
ครับครับปู่ อืมก็คืออันตอนนั้นนี่หลังจากที่ปู่มาแบบให้งวดแรกแล้วถูกแล้วผีแม่ลูกอ่อนบอกว่าถูกแล้วจะไปเกิดตอนนี้เขาไม่ไปแล้วใช่ไหมครับปู่
มันบอกว่าไปแล้วแต่โยมประทูตหรือโยมพบาลเนี่ยบอกว่ายังไม่ถึงเวลา
อ๋อครับ
บอกว่าคล้ายๆกับคนที่ตายแล้ว เขาอ่านชื่อผิด
ครับปู่
มันไม่ใช่นางนี้
ครับ อืม
เลยส่งลงมา
ก็เลยกลับมาอยู่กับปู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เลยกลับคืนมาเขาส่งกลับคืนมา
อื มครับครับปู่
เพราะว่า ดวงมันยังไม่ถึง ที่ว่าจะตาย
ครับครับปู่
เลยส่งดวงวิญญาณนี้ให้กลับมาก่อนมาใช้กรรมเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้กรรม
อ๋อ ครับ
จะใช้กรรมหมดเวลาไหน
ครับ
มันก็จะไปเวลานั้นน่ะ
ครับปู่
เดี๋ยวนี้ใช้กรรมใช้เวรอยู่
อ๋อครับปู่
มันเลยย้อนกลับลงมาอยู่กับปู่เหมือนเดิม
ครับ ครับครับปู่ อืมแล้ว
ฝังไอ้นี่เอฟมิน
ครับ
เราศพคนตายนี่นะจะตายโหงตายอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราฝังลงไปแล้ว
ครับ
วิญญาณจะล่องหนอยู่ที่หลุมศพนั่นแหละไม่ไปไหน
อ๋อครับปู่ครับ
ไม่ไปไหน
ครับ
จนกว่าว่าถึงเวลามันไปมันก็จะไปเอง
อืมครับปู่ ครับอันแล้วศพของผีแม่ลูกอ่อนเนี่ยยังไม่ได้ขุดมาเผาใช่ไหมครับปู่
ญาติพี่น้องพ่อแม่เขาบอกว่า3 เดือน
อ๋อ
โอ้ 3 ปี
อ๋อ3 ปี
อันนี้มันได้กี่ปีวะประมาณสัก2 ปีกว่า
ครับ
2 ปีกว่าเนี่ย
ครับครับปู่ยังไม่ถึง3 ปีเนาะ ครับ
ยังอีกปีกว่า
ครับปู่ อืมคือว่า
ก็จะฝึกบุญมันก็ประมาณ3 ปีเกือบ4 ปีนั่นแหละเอฟมิน
อืมครับครับผม
ร่างกายถึงจะ ผอมลงไปเห็นแต่โครงกระดูก
ครับปู่
นั่นแหละคือเราเก็บเอาใจกระดูกไปทำบุญ
อืม ครับ
นั่นแหละ3 ปี 4 ปีนี่แหละ
ครับปู่ ก็คืออันผีทั้งหมดทั้งมวลในป่าช้าเนี่ยไม่มีใครสู้ผีแม่ลูกอ่อนได้เลยใช่ไหมครับปู่
จริงปู่คิดว่าเก่งมากเลย
ครับ
มันผ่านพ้นมานี่งวดที่9ของมันน่ะ
โอ้ครับครับปู่
ปู่คิดว่าแม่นนะมันก็ให้เราแม่นอยู่เพียงแต่ว่า
ครับ
มันให้ อาจจะสับเลขไม่ตรงกันบางครั้งอ่ะ
ครับปู่
แต่ที่ย้าย56 65มันมาบอก615นี่แหละมันสับเลขไม่ถูกคราวที่แล้ว
ครับ อ๋อครับครับปู่
มันมาโดน59นั่นน่ะ
ครับ
นั่นละ
อื
แต่มันดูไอ้สับเลขเป็นนี่
มครับ
มันอาจจะถูกไม่พะวงหน้าพะวงหลัง
ครับ อืมไม่แน่เขาอาจจะเห็นมาแบบนี้ก็ได้เนาะครับปู่
ใช่นี่ยิ่งไปบวงสรวงมันนี่ยิ่งยกฐานะมันขึ้นเนี่ย
ครับ
ดูคอยดูติดตามว่างวดที่9นี่จะเป๊ะของมันไหม
ครับปู่
นั่นนะปู่มั่นใจอยู่เนื้อเดี๋ยวเนี้ย
ครับครับปู่
แต่มันจะเป๊ะของมันไหม
อืมก็คือว่ารู้สึกดีใจเลยใช่ไหมครับปู่ตอนนี้
โอ้ปู่รู้สึกว่าเป็นดีอกดีใจคล้ายๆกับญาติโยม จะมีโชคมีลาภแบบพูดง่ายๆ
ครับครับใช่ครับปู่แอดมินก็รู้สึกดีใจเหมือนกันครับปู่ตอนนี้ <chuckles>
นี่ก็จะว่าอุ่นอกอุ่นใจอยู่
ครับ
โอ้ FC นี่บอก FC โอ้ดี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 ใจด้วย
ครับ
ถ้า FC แล้วถูกนี่ก็ถือว่า ขั้นสูงสุดแล้วล่ะ
อืมครับปู่ เหมือนแบบรู้สึกเหมือนจะมีคนถูกเลข3ตัวเลยนะครับปู่งวดนี้
แค่ปู่ยังกระแม่งกระแม่งอยู่เลย คล้ายๆกับ
อืม
ชัยโยไง
อืมครับปู่
ในจิตในใจคล้ายๆกับจะได้ชัยโย
อืมครับเหมือนแบบจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอย่างงี้ใช่ไหมครับปู่
ยิ่งไงญาติโยมไปเสี่ยงทายดูเขาก็ฝันเห็นนาข้าว
ครับ
ไปจับกบอยู่นาข้าว
ครับ อืมครับ อันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับปู่
ผมสุดท้ายนี่ยิ่งดีใจใหญ่เลย
ครับปู่ อืมก็คือตัวที่ปู่ชอบที่สุดก็เป็น459กับ507ใช่ไหมครับปู่
นี่แหละสองชุดนี่แหละ
อืมครับปู่ครับ
ไอ้ FC เราตัดเล่นไปเลย
ครับปู่
เล่น3ตัวแล้วมาตัด2ตัว
ครับปู่ อืมครับ
ไม่ต้องกลับเด้อ
ครับปู่
สองตัวเนี่ยเอาตรงๆเลยลองดูที่ว่ามันจะขังไหม
ครับครับปู่
มันบอกว่าไม่ให้กลับนะ
โอ้ครับ
ถ้าสองตัวนี่มันบอกว่าไม่ให้กลับ
ครับครับปู่
มันบอก
โอ้ครับ
ถ้า56ก็56ไปเลย
ครับครับ
เนี่ย ความหมายของเขา
ครับ
ถ้า64ก็664ไปเลยเนี่ย
โอ้ครับครับปู่
ถ้า 80ก็80ไปเลยอย่างเงี้ยมันบอก
อืม ครับ อืมครับแล้ว
นั่นแหละ
เพื่อนได้บอกไหมปู่ว่าจะถูก3ตัวหรือ2ตัวครับ
มันไม่บอกเลยแต่เพียงแต่ว่ามันบอกตัวเลขให้เรามา
อ๋อ ครับปู่
ให้วิเคราะห์
อืม
มันให้แล้วเราต้องมา วิเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง
ครับปู่
ว่าเลขตัวนี้สมควรเล่นหรือไม่สมควรเล่นหรือจะตัดออก
อืม ครับ
หรือจะไม่ตัด ใช่ FC เรา ได้พิจารณา
อืม
การลงทุน
ครับปู่ อืมครับก็ขอ
โอ้ งวดที่ผ่านมานี่ เด็กหนึ่งเอ้ยเขา ได้ใช้หนี้ใช้สินกันหมดเลยนะ 3-4 คน
โอ้ ครับก็โอ้อนุโมทนาสาธุด้วยครับปู่
แต่นั่นแหละปู่ว่าโอ้ได้บุญได้กุศลอีกแล้ว
ครับครับปู่ งวดนี้ก็ขอให้ได้เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับปู่
นั่นแหละปู่จะ รอฟังข่าวว่าเอกมินจะโทรมาเท่านั้น
<chuckles> ครับ
วันมันก็ออกอะ
อืมครับ
นั่นแหละรอข่าวอย่างเดียว
ครับครับปู่ ครับผมท้ายคลิป
นี่ละไอ้ FC เราตัดตัวนี้เลยให้เล่นสองคู่นี่แหละสองชุด
ครับครับปู่ได้ครับผม
309อย่าพึ่งอย่าตัดเด็ดขาดเลยมันเป็นงวดแรก
ครับปู่
ล่างเขาเรียกว่าล่างหัวเลข
ครับครับปู่
ที่มันมาบอกก่อนน่ะ
ครับครับ อืมครับท้ายคลิปเนาะก็ขอขอบคุณปู่นะครับผมเนาะที่ได้นำแนวทางปลดแนวทางตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมได้ปลดหนี้ปลดสินในงวดนี้นะครับ
ขอให้ปังๆเด้อปลดหนี้ปลดสินก็ได้อีกทีนึงก็ได้
ครับปู่
ญาติโยมผู้ที่รับฟังในคลิปนี้ก็
ครับปู่
ขอให้ร่ำรวยสุขทุกคน
ครับ
ให้ได้เงินถือเลขถือหวยนี่ไปใช้หนี้ใช้สินก็เด้อไม่ว่าเลย
ครับ ครับปู่
อ๋อมีเท่านี้เนาะถามกูอีกบ่
ครับ ครับปู่ท้ายคลิปแล้วครับปู่
ถ่ายคลิปแล้วโค้งนี่เป็นโค้งสุดท้าย แต่ผมมีตัวเลขออกอีกเด้อบาทนี่เด้อโค้งสุดท้าย
ครับปู่สาธุ
เอาได้ก็ได้บ่ได้ก็ เป็นละบาทนี่
ครับปู่
เอา
ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เป็นแนวทางของปู่ลึกลับโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชม ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ